สวัสดีครับ
คือแก่นได้
วิถีพงธรครับ มื้อนี้สิมาเพาะไข่ตั๊กแตนครับ นี่ หลังจากเก็บตั๊กแตนได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ วันนี้นี่เพาะไข่แล้วครับ เลี้ยงต่อ เดี๋ยววิธีเพาะไข่เดี๋ยวเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่แหละครับ วิธีเพาะไข่ครับ เพาะใส่ตลับครับ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นดิน เอาดินปลูกครับ ดินปลูกต้นไม้เฮานี่แหละ มารองพื้นก่อน เพื่อที่สิวางไข่ใส่อยู่ตรงนี้ครับ เฮาก็เอาดินใส่ บ่ต้องใส่เต็มนะครับ เพราะว่าอันนี้เฮาสิเอาวางไข่แล้ว เฮาสิเอาปุ๋ยบักพร้าวใส่อีก ใส่กลบอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนปุ๋ยบักพร้าวก็นี่ ผมไปซื้อมาอยู่ร้านเพาะปลูกครับ ถุงละ 15 บาท ผมก็สิเอามาพรมน้ำจักหน่อย ให้มันชุ่มอะครับ ให้มันชุ่มหน่อยเดียว บ่ต้องใส่หลาย ถ้ามันใส่หลายเดี๋ยวมันสิเน่าครับ
เอาอันไหนใส่ก่อน
เอาอันนี้ใส่ก่อนครับ นี่ นั่นแล้วมันมา นี่ครับ ก็สิเอาไข่เรียงไข่เลยครับ ไข่มาเรียง เรียงไว้ เรียงไข่ไว้ ไข่นี่ก็เก็บได้อยู่ครับ ประมาณ อันนี้คือผมเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ หลังจากที่เก็บไข่แล้วก็เอาแช่ไว้ในตู้เย็น มันก็สิอยู่ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็ยังเพาะ ก็ยังออกคือเก่า นี่ครับ เพาะวางเรียงๆ เรียงๆ กันไป
ที่ไว้
ก็ให้มันพอดีอะ เพราะบ่ให้มันคีกันน่ะ เรียงบ่ต้องเป็นแถว ว่าแต่บ่ขอแบบบ่ให้มันขี้ นี่ครับ ลักษณะไข่มัน ไข่ยังตรงๆ ไง ตึงๆ อยู่ พร้อมเบาะ พร้อมที่สิเกิดอยู่ตลอดเวลา
เอาว่าซั่น
เอาใส่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ ตั๊กแตนผม รุ่นแรกก็เลี้ยงก็ถือว่าบ่ค่อยตอบโจทย์ปานใด เพราะว่ามือใหม่ครับ ยังทุลักทุเลอยู่ ยังจับต้นชนปลายทันได้ถืก จับจุดทันได้ได้ แต่พอรุ่นแรกผ่านไป รุ่นที่สองก็เริ่มสิพอมีแนวทางของเจ้าของแล้ว พอสิได้ประสบการณ์จากรุ่นแรกมา
แล้ว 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 พอแล้ว
เติมช่องว่าง ผมตอนที่เอามาแรกๆ ก็ซื้อมาขีดละ 1,000 พู้นล่ะครับ ซื้อไข่เพิ่นมา มาลองเรียนรู้เบิ่งก่อน ก็เรียงเอาประมาณนี้แหละครับ เฮาก็สิเรียงไข่ไว้ประมาณนี้ แล้วก็เฮาสิเอาปุ๋ยบักพร้าวครับ ปุ๋ยบักพร้าวโปกหน้าไว้เลย นี่ โปกหน้าไว้เลยครับ โปกหน้าไว้ เพื่อสิให้มันอ้าว เพื่อสิให้มันอ้าวในนี่ ปุ๋ยบักพร้าวมันก็สิช่วยในการแบบรักษาความชื้นไว้ในระดับหนึ่ง เพื่อเวลาที่น้ำมันแห้งจั่งซี้ เฮาก็ต้องพรมน้ำใส่ปุ๋ยบักพร้าว เพื่อสิให้มันมีความชื้น แล้วก็มันสิเกิดความอ้าว ความอ้าวในกระบอก ในอันตลับนี่ครับ เพราะว่าการเบาะไข่ก็คือใช้หลักการของให้มันอ้าวครับ อ้าวแล้วมันก็สิแตกไข่ดี คือกันกับเพาะไก่ เพาะอิหยังประมาณนี้ล่ะ เพาะไข่ไก่ ไก่ไข่ ไข่ไก่ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็โรยๆ ไว้ซื่อ เฮา อันนี้บ่ได้กดแน่นนะครับ เฮาสิกดแน่นแต่เฉพาะดินที่ชั้นล่างที่เฮารองไว้ ถ้าเฮาบ่กดแน่น เผื่อบางเทื่อตั๊กแตนเฮามันออกมาแล้ว มันสิหม่นลงทางล่าง อันนี้คือเฮาวางไว้ซื่อ ถ้าเฮากดแน่นปั๊บ มันก็สิบ่สามารถหม่นดินได้ มันก็สิค่อยๆ ผุดออกมาจากปุ๋ยบักพร้าวเฮานี่แหละ ออกมา นี่สิอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ พอแล้วแล้วเฮาก็สิฉีดน้ำไว้ ฉีดน้ำพรมมันไว้ แต่ถ้าเฮาฉีดน้ำนี่ เฮาสิบ่ฉีดให้มันเปียกเลยเด้ครับ ถ้ามันเปียก มันสิเฮ็ดให้ไข่ตั๊กแตนเฮาอะครับ มันเน่า มันสิเฮ็ดให้ไข่ตั๊กแตนเฮามันเน่าได้
มันก็ออกง่ายแต่
เฮาสิพรม พรม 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 ให้มันชุ่มๆ ซื่อ อันนี้ แล้วก็สิปิดไว้ ก็สิปิดไว้ ปิดไว้แล้วทีเนี้ย ผมก็สิเอาใส่ลังโฟมครับ
น้อย
เข้าได้บ่วะ
วิดพอดี โอ้ย บ่ได้
ได้บ่
ใส่กล่องเดียว ใส่สองกล่องเกิน
มันเทิร์นบ่ได้เด้
มันเทิร์นบ่ได้เด้
เออ เทิร์นบ่ได้ บ่เป็นหยัง นี่ครับ นี่ อาจสิใส่ไว้ในกล่องโฟมไว้เพื่อสิให้กล่องโฟมเนี่ย ในกล่องโฟมเนี่ยมันก็สิมีความร้อนความอ้าวของมันที่เฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์ในการแตกเบาะไข่นี่ได้สูง
สิบ่ได้ไปซื้อแอบอีกติ
พอเทใส่นี่ก่อนแล้วเอาแอบมันใส่
ก็ได้ไปซื้อกล่องโฟมสิ จักบาทนี่
โอ้ กล่องโฟมแพงอยู่ดิ
เห็นในอูไหม
เออ นั่นล่ะ คันเฮาบ่มีกล่องโฟม เฮาก็ใส่สอบก็ได้ สอบก็เอาคือกัน นี่ครับ ตอนที่ผมเก็บไข่ ผมก็สิเอาไข่วางไว้ เรียงวางไว้ประมาณนี้ครับ เรียงวางไว้ให้เป็นชั้นเป็นชั้น พอครบชั้นแล้วก็สิเอากระดาษเช็ดชู่รองพื้นก่อน แล้วจั่งสิเอาไข่เทิร์นกันอีกรอบหนึ่ง
แอบนี่ใส่บ่ได้แม่นบ่นี่
ใส่ มันจั่งสิน้อยนะพ่อ เอาใส่แอบนี่ล่ะ
บ่พอเด้ ซื้อแอบมาอีกเด้
เออ เรายังซื้อมาใส่
เอาไหม
ซื้อ
พ่อละว่ามันมีขัน เลยซื้อมาเลยบ่ได้เปิดเบิ่งเลย
บ่ได้เปิดเบิ่งติ
บ่ เขา
คือว่าซื้อกล่องใสจังซี่ กล่องใสก็มีแม่นติ
บ่ ซื้ออยู่นี่ สะดวกซื้ออยู่นี่
เฮียนยายอูน่ะ ติ
ไปเฮียน
ติดปัญหาแล้วครับ ซื้อกล่องมาลืมเปิดเบิ่งครับ มีแนวคั่น <laughs> กล่องตลับข้าวเด็กน้อยไปโรงเรียน กล่องละ 20 บาท
ตีได้ โอ้ ขาดเลย
บ่เป็นหยัง เทออกเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง นี่แหละครับ วิธีเพาะตั๊กแตนครับ สำหรับผู้ใดสนใจหรือมีข้อมูลดีๆ มาแชร์กันก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ